ใครได้เปรียบในสงครามโลกครั้งที่ สาม ในทุกๆวิกฤตเนี่ยมันจะมีโอกาสทองซ่อนอยู่เสมอครับ อย่างในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาและทำให้ธุรกิจทั่วโลกปั่นป่วนเละเทะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าช่วงโควิด สิบเก้า เป็นโอกาสการลงทุนครั้งหนึ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของนักลงทุนหลายๆคนเลย หลายคนสามารถสร้างความร่ำรวยเพิ่มขึ้นหลายล้านได้ในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะว่าในช่วงโควิดธนาคารกลางสหรัฐได้มีการพิมพ์เงินอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวนมหาศาลที่เราเรียกกันว่า คิว อี ซึ่งการพิมพ์เงินจำนวนมหาศาลนี่แหละที่มันทำให้ราคาหุ้นและสินทรัพย์ทั่วโลกเกิดการพองตัวขึ้นอย่างรุนแรง นักลงทุนเลยรวยเละในช่วงนั้น ส่วนตัวยีราฟเองไม่ได้อยากให้สงครามโลกครั้งที่ สาม เกิดขึ้น และภาวนาให้มันไม่เกิดขึ้น แต่จากความรู้ประวัติศาสตร์ระบบการเงินเชิงลึกที่ยีราฟศึกษามาทั้งชีวิตยีราฟต้องพูดตรงๆกับเพื่อนๆว่าโอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่ สาม ในระยะเวลา ห้า ปีต่อจากนี้มีสูงมากๆ เพราะมันแค่เป็นการสั่งรีเซ็ตระบบการเงินโลกโดยใช้สงครามเป็นตัวผ่านขั้วอำนาจโลกแค่นั้นครับ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆมาหลายรอบแล้ว และยีราฟจะบอกว่าสงครามโลกครั้งที่ สาม ก็เช่นกันยิ่งวิกฤตนั้นรุนแรงมากแค่ไหน คนที่เตรียมตัวได้ทันเตรียมตัวได้ก่อน จะคว้าโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตได้เลย ทองคำบาทเดียวคือรถเก๋งหนึ่งคันหลังรีเซ็ตระบบการเงินโลก ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าใจบริบทการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจทั้งหมดและความรู้ศาสตร์การเงินขั้นสูงที่จะทำให้เพื่อนๆลงทุนรวยไปทั้งชีวิต รวมถึงรอดจากสงครามโลกครั้งนี้ด้วย กดสมัครติดตามยีราฟที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นวิดีโอวงในทั้งหมดไล่ดูจากตอนแรกเพื่อนๆจะตาสว่างจ้า ว่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ใกล้ปากเหวขนาดไหน เงินหลักร้อยจะเปลี่ยนมุมมองเพื่อนๆไปตลอดกาลแล้วเจอกันวงในนะครับ